วันวันที่31มสิบเอสิบเหลินปีสองห้าสามบายสี่โมงในงอลปีเฮืนเอาไวเมซุกนียามายาอันเปิดอ้ำมะพืชดตีสบวุ้นพัดหน่อยสบุ่ตาตาวุ้นพัดตาตาใจวุ้นพัดตีติดเวียงใหม่เออเวียงใหม่บ้นดอกบัวอเออแจ้งบ้านดกบ เลี้ยงใหม่วันดอกหมูวันดอกหมูวันเวิใหม่วันเวิ้งใหม่บมอดกหมูไปหลังรูมลาวกะเนาะอันนี้กำลังไก่มันก็เหมือนนั่นเนาะนี่ว่ายกสงขวรเอ็นมันเด็กแข็งเลี่ยงมาเนี่ยนี่เออมือเราที่ช้าหายได้ก็ติดแรงเนาะเออดีเลยนี่เออขึ้นมาเออนี่ยังไงเลื่อนขึ้นกันนี่ คือมัดม <HD> <ını> ือหมันเนาะอันนั้นนีมือเออแห้งเขาจอยมันนะไอ้กวาจอยไอ้ช่เนี่ยอีกาอีกกวาจอยอีกใช่เนี่มันก็ผายกวาก็มีแรงมากขึ้นเนาะอะไรตั้งสองผายนะเออดีเนาเนี่ยมันใส่ฟื้นมึอองหะ จุด้กนนเนี่ยกอ้น้ีหลบไปก็เนไปกันเุดน้กว่าจุกอะไรเสิบ้นรานั่นน่ะมันได้แปดก็อยู่ตถึงเขามาแล้วทัานก็ดีอยู่ถึงวันหนึ่งเขากื่อหาเื่อนเบื่อเใหม่วันที่นั่นน่ะวันที่วันที่หาเมื่อติดนอนติดนอนก็เรียบร้อยดีอยู่ค่ะ